โดนจนได้บอกแล้วมันมีตัว ลงคอแน่นอนโอ้โหสวยสวยสวย น่าโดน ดูปลาช่อนครับใสสวยๆเลย เห็นแล้ว โดนตรงนี้ตัวใหญ่ ดูแน่นอน ดู อืม อืม ดูดูดู โอ้ดูดูไป โอ้ ตัวนี้โอ้ โอ้โห เชฟ โอ้โอ้
ครับผมเจอกับผมอีกแล้วครับผมเจ็ดวนโลนนะครับวันนี้ครับตั้งใจที่จะไปหาชะโดนะครับเพื่อที่จะเอาไปฝากนะครับพ่อกับแม่นะครับแล้วก็ปู่กับย่านะพอดีจะกลับบ้านนะครับก็เลยตั้งใจที่จะหาปลาไปฝากแกด้วยนะครับเผื่อได้นะครับเผื่อได้ก็หวังว่าจะมีปลานะครับผมแล้วก็หวังว่าจะ มีผลงานให้ทุกคนได้รับชมนะยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วก็เจอกันที่หมายเลยครับผมป่ะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เอาเรือลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อยู่ที่หมายครับอากาศค่อนข้างดีเลยนะครับผมวันนี้ลมนิ่งแล้วก็ฟ้าครึ้มนิดหน่อยนะครับกะว่าน่าจะหาตัวได้อยู่นะเดี๋ยวลองลุ้นกันหมายอยู่ข้างหลังเลยนะครับผมสวยมาก อาจจะดูจิบด้วยแต่หลักก็น่าจะเน้นเป็นปลาป่าไปเลยป่ะเราลองใช้เป็นเหยื่อยางก่อนนะครับผมเช้าๆนะสีแบบสว่างสว่าง ป่ะลุย
น้ำลึกไหมนี่ เรามาตามหาปลาช่อนบนเกาะกันมันเป็นเกาะนะ พายเรือมาลองเช็คดูปลาชะโดเงียบ ลองหาช่อนดู ลองดู ปลาช่อนขยับอยู่ ออกไปจริงๆ ขยับขยับ ขยับอยู่ กัดไม่โดนกัดไม่โดน เน้นๆเลยดอกนี้ โดนจนได้บอกแล้วมันมีตัว ปลาช่อน ลงคอแน่นอนโอ้โห ดันรูแล้ว มีครึ่งรูเป็นอย่างต่ำ โอ้โห สวยสวยสวย น่าโดน อืม อืม โอ้ ดูปลาช่อนครับไซส์สวยๆเลย โอ้เกือบ ห้าขีดได้เลยนะสี่ห้าขีดได้เลย ปลาช่อนครับไซส์สวยๆเลย พอดีเห็นมันเป็นเกาะนะน้ำมัน มันน่าที่จะมีปลาช่อนนะครับก็มีจริงนะน่าจะพอมีตัวอีกเดี๋ยวลองหาตัวอีกครับโอ้สุดยอดครับลุยกันต่อเลย ไอ้ปลาช่อน แต้มหนึ่งละ น่าจะมีอยู่ ไม้สวยมากนะ เราเลย เดินลุยลงไปนิดนึง น้ำมันน้อยแถวนี้ เคาะๆนิดนึงนะไม้มันรก ชอบมากเลยนะไม้แบบนี้ ปลาช่อน เริ่มลึก ต้องคายักแล้ว กี้เห็นมันกัด กัดลูกปลาอยู่นะก็เลยแบบ ย้ำตรงแถวๆที่มันกัด รู้เรื่อง นี่เห็นแล้ว อือ ดูตรงนี้ตัวใหญ่อือหือ ดูแน่นอน ดู อือหือ โอ้ ตัวใหญ่ครับ อือหือมา พี อี สามได้อยู่ กลัวแต่มันหลุด ขยับขยับ อืม โอ้ โอ้โห ดูดู โคตรใหญ่เลย อืม ดูดูดู ไม่มี gripper นะ มันลากขึ้นฝั่งเนี้ย โอ้ดูดูน่าจะโลกว่าเลยครับ อืม ไปไปไป ไป โอ้ ตัวนี้ โอ้ เกือบสองเลยแหละไอช่อนใหญ่ครับดู โอ้ เอาใส่ขาเลย โอ้โห ดูช่อนตัวนี้ ยา ผมเห็นมันกัดลูกปลาก่อนนะครับแล้วก็ เจอตำแหน่งนะครับ ตีกรออีกไม้หนึ่งเน้นๆเลยนะครับผมกัดจนได้ครับผมโอเคสุดยอดเย้ กว่าจะเจอ ไซส์นี้นะดู โอ้ โอ้โห โอ้โหตัวนี้เกือบ เกือบโลโลห้าได้เลยดู ชา สุดยอดลุยกันต่อครับผมมีเวลา ดูมันกัดเข้าไป ติดเพดานนะครับ ตึงไว้นะครับถ้าหย่อนนี่หลุดแน่นอน โอเคเก็บนะครับผมเอากลับไป ให้ปู่นะครับปู่กับย่านะครับให้พ่อกับแม่นะดูสภาพกบยาง ยังดีๆอยู่นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ถักสายนะ เนี่ยเกือบถึงช็อกเลยดีที่ช็อกใหญ่นะครับช็อกห้าสิบปอนด์นะครับ งานชะโดนะถ้าช็อกเล็กอาจจะขาดได้เลยนะโอเคครับผมลุยต่อเลยหมายเคอยู่อากาศดีครับผมครึ้มๆนิดนึง เนี่ย ตีไปเรื่อยๆครับค่อยๆเดินนะ ผมจะ เหมือน รอจังหวะที่ ถ้าเห็นถ้าเห็นมันกัดลูกปลา หรือมันขึ้นจีบอ่ะเน้นๆได้เลยปลาช่อนถ้าตัวใหญ่ๆยังไม่ค่อยพลาดนะ กัดไม่ค่อยพลาด จะโดนนะ ผมลดคัน ลดคันแล้วสับเลยนะครับผม ไม่ได้ส่งนะนานนะ หมายมันลก มีตัวซุ่มอยู่มาก อย่างนี้ อากาศดีนะปลามันออกมาข้างนอกอ่ะถ้ามันอากาศร้อนๆมันน่าจะเข้าไปลึกอ่ะ น่าจะออกมาหากินผักกิน น่าจะออกมาหากินปลาอากาศมันดี เริ่มมาแล้วนะเดี๋ยวเราขยับนะครับผมขยับไปอีกนิดนึงพอมีเวลาอีก สักพักอยู่นะครับผมเรือจอดไว้โน่นเลยเราขึ้นเรือเลาะตีชะโดดูนะครับผมได้ช่อนได้ละ ดู ตึงเลยครับผมโอ้ โคตรใหญ่เลยครับผมไป โอเค ลุยลุยพอมีเวลาอยู่ครับผมช่อนชะโดยังไม่เจอเลยนะครับผมอันนี้เราขยับเรือไปละ ลองหาอีกก่อนถ้าชะโดมันเงียบนะครับผมอาจจะ เดี๋ยวหาหมายแบบที่มันเป็นเกาะแบบนี้ลองตีช่อนดูอีกนะ โอเคบรรยากาศดีมาก หมานวะครับ <laughs> ตกปลากาวะครับ นี่ดูแม่แม่ตกปลา ปากกาภาษาบ้านเฮาเอิ้นปากกาภาษากลางเขาเอิ้นปลาตักปลาหมอสร้างเหยียบเดีย ได้อยู่โอเค สองตัวนะครับผมไป ได้ปลาไปฝากที่บ้านละ